ทีนี้เราไปเข้าร่วมพิธีตรงนี้ก่อนนะ แต่หลังจากเขาปล่อยน้ำจาก
ไปนอนบ้าน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอก ฮะไม่รู้ เรื่องนี้มันของจริงจะไปว่ากันนี่ นะห้าสิบห้าสิบแล้ว ไปปล่อย ปลอดภัยด้วยกัน
ห้องน้ำเรียบร้อยแล้วเหรอ
ขึ้นมาได้ปะ
ไปไป พ่อพ่อ ไม่ได้แล้ว
มันก็เสียให้ ไม้ไปตามสะพานนะมัน มันไปได้น้ำกันลัดที่ว่าเนี่ย ไม้ไม้ไม้ตันสะพาน ถ้าไม้พอตันสะพานนี่คือการจะให้ถึงก็ได้หรอก นะ มีการการเรียกการตายนี่นะไม่มีหรอก ตันน้ำไปก็ได้อะ ไม่ได้แล้วมันก็ตีขึ้นมาทีมันก็ลัดกับลงกตอแล้วก็จะทางใดทางน้ำก็ไปไป ตาแต่ร่างให้ก็คงตาให้ไปปกตาเลย
โอ้ย โอ้ของแท้เลยรถอยู่ห้องนะ ดีร้อยเคียงหรอวะ
อ๋อเชียงหนวะแล้วตี
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
อ้าว
นั่น
เดี๋ยวคิดเดี๋ยวก่อน
วาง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 
มันก็ยอดรถนะเนาะติดอยู่เขาบอก ขันได้ผมมาฟื้นกับลูกมันเต้าเลย เออไปอีก เจ้าเจ้าลูกไม่ได้ไปเบิ่งเอามาเอานี้ก่อน ยังงูมือให้เออเนี่ย อันนี้โค้งมันคือ ไม่มาเด็ก นี่เราไปพูดไปไว้นำกันพูด เอาไปไหน ล้อมันเอาไปคิดมันแล้วคนมันเฮ็ดมันตายไปแล้ว
มายกผังหายนี่นอนนอนนะ
ตาย เอาห้ามรถ
ห้ามมันเลย
เอา อุ้ยเอาไป เมื่อไหร่เจนักก็เลี้ยวไปเดี๋ยว
อยู่เบาก็เบาไปเนาะบ่
เดี๋ยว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 กันนี้ยังให้บอกให้ห้องเราดูกัน เข้าถึงนี่ไว้เอาเต่า
ไปก็ได้ครับไปก็ได้
เอา
วาง
เอาเข้าคน อยู่บ้าน